แม่ตรงนั้นไง
อันนี้คืออะไรปันปัน
โอ้ไก่กันหลาย
นี่คืออะไร นี่คือนกอะไร
นกกระจอกเทศ
อุ้ยมันไม่เคยอาบน้ำดูขนมันสิ อุ้ยปันปันมันคือหนาคือพอแต่ปานตัวก็เหมือนเลยดูสิ เหมือนกันไหมดูสิ โอ้ยเห็นอุยูอยู่คือกันเลย
แม่และนกกระจอกเทศอยู่ไหน
นั่นไงนกกระจอกเทศเหมือนพ่อไหมไปดูสิ <laughs> ดูสิ <laughs> โอ้ยมันเหมือนกันเลยกับพ่อไหนดูหน้าพ่อโอ้ยน่าเห็นไหมโอ้ยเหมือนกันเลยพ่อใหญ่แม็ก
เออแม่จะเลยไหม
พ่อใหญ่แม็กเพิ่นมาหาหมู่เพิ่นเด้อนี่ค่ะเด้อเพิ่นมาหาหมู่เพิ่นพุ่นมีหมู่เพิ่นจักคนจักโตอยู่ในหันน่ะนับดูสิปันนับดูสิลูก
1 2 3 4 5
อุ้ย
มีห้า
เหมือนคุยกันรู้เรื่องนะดูมันทำหน้าสิอุ้ยอ้วนจะมึงที่ล่ะ
อยากกิน
ดู
ทำนะ
<laughs> อุ้ยปานดูสิปันปันดูหน้ามันสิลูก ดูสิ
ดูสิ
มันกำลังมองดูพ่อว่าเจ้าไปใส่มาคือพอเห็นกันตั้งโดนมันว่า
เฮ้ยเขามันดิ้นเขาไม่อาบน้ำ
<laughs> ทำไมไม่อาบน้ำใช่ไหมปาดูสิ
ไม่อาบน้ำเลย ไม่เอา
นกกระจอกเทศค่ะเพิ่นเลี้ยงไว้ในสวนอินทผลัม เป็นร้านอาหาร
ปันเราจะซื้อไปไว้ที่บ้าน
แล้วก็เพิ่นอยู่ในสวนเพิ่นก็เลี้ยงไว้เพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงแต่น้อย
สองตัว
ตะกี้เพิ่นปล่อยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ปล่อยเพิ่นว่ามันออกมากินดอก
นี่แม่ชอบ
อินทผลัมมากินดอกไม้เพิ่นนี่ต้นอินทผลัมเพิ่นกำลังเป็นหน่วยนี่ เพิ่นบอกว่ามันออกมากินเพิ่นก็เลยต้องไอ้ค้างไว้
ปันเอาตัวไหน
ตอนมารอบก่อนน่ะเพิ่นปล่อยนี่ค่ะนี่ดอกนี่หน่วยอินทผลัม กำลังเป็น
รู้ว่ามันกินหญ้าจน
เพิ่นเป็นร้านอาหาร
มุนอัดเนี่ย
เป็นสุ่มมีขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารตามสั่ง
อะไรนะ
นี่นกเพิ่นนกกระจอกเทศเฮ้ยเฮ้ยอย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเข้าไป บางทีแหละเพิ่นอยากเข้าไปอยู่น้ำมูเพิ่น
ปัน
อย่าเข้าไปอย่าพาลูกเข้าไปอ้วนมันเทื่อมันโว้ยเจ้ากระดาออกมาเดี๋ยวนี้อย่าไปจับ
ปันดูไหม
มันสิตอด
บอตอด
ออกมาออกมาออกมา
บอตอดนี่ดินี่ไก่นี่มัน
โอ้ยมันหบเจ้าหันข่อยบ่ไปซอยใดออกมาแม่
ไหนอ่ะ
ออกมา นกเพิ่นสิตกใจ
บอตก ปันเข้ามา
บางทีล่ะพี่น้องเอ้ยบางทีล่ะจิเป็นดื้อโอ้ยอย่าพาลูกเข้าไป อุ้ยเจ้ากระเฮ็ดไปอ้วนออกมาเดี๋ยวนี้
มาดูตรงนี้
นี่
ออกมาน่ะเห็นไหมมันกลัวน่ะเห็นไหมมันวิ่งไปแล้วนั่นโอ้ยออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาเดี๋ยวนี้บางทีล่ะพี่น้องเว้ายากแค่บางทีล่ะ
มาทางนี้แล้วปัน
พาลูกเข้าไป
ทางนู้นเหรอ
ออกมาลูกพาพ่อออกมาเร็ว
แม่ปันอยู่นี่
ออกมาค่ะออกมา ออกมา
ปันหายไปไหนอ่ะ แม่ปันหายไปไหน
โน่นเห็นไหม <laughs> มันยาน
ไปดูทางนู้นไปดูดอกไม้
มันไปทางคุณเหรอคะแต่ว่ามันขุนอยู่มันขุนอยู่ค่ะมันขุนอยู่มันพอเห็นหยังหาย
มา
เฮ้ย